จากสถานการณ์ปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้เข้ามาเพื่อหย่าศึกของสองม็อบเมื่อ 8 ปีก่อนและวางกติกาเลือกตั้งใหม่ให้ตัวเองอยู่ต่อกำลังถูกผู้ชุมนุมราษฎรรุกไล่อย่างหนักให้ลาออกจากตำแหน่งแม้ประกาศจะยอมถอยคนละก้าวแต่ม็อบ3นิ้วก็ชัดเจนไม่ยอมและทะลุเพดานยิ่งขึ้นไปอีกแต่ก็ยังมีช่องทางออกสำหรับทุกฝ่ายเพราะในระหว่างที่ม็อบกำลังรุกไล่มาประจบเหมาะกับที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ขาดประเด็นพรรคบ้านหลวงของพลเอกประยุทธ์ที่อาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติขัดรัฐธรรมนูญในต้นเดือนหน้าทำให้อดคิดไปไกลไม่ได้ว่าลุงตู่ที่กำลังใช้ความพยายามอย่างหนักในการที่จะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยการประกาศกลางสภาว่ายังทำหน้าที่ไม่เสร็จอาจจะเดินซ้ำรอยของ3อดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องกระเด็นพ้นจากตำแหน่งด้วยคำตัดสินของศาลในระหว่างที่กำลังมีการชุมนุมขับไล่อย่างหนักโดย3อดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยพิษคำตัดสินของศาลคือสมัครสุนทรเวชกรณีชิมไปบ่นไปตามคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญสมชายวงศ์สวัสดิ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคพลังประชาชนขณะยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนศาลปกครองตัดสินผิดมาตรา157ยกย้ายถวิลเปลี่ยนสีมิชอบ กรณีของพลเอกประยุทธ์นับว่าใกล้เคียงกับกรณีของคุณสมัครมากที่สุดเพราะการอยู่บ้านหลวงหลังเกษียณราชการนานกว่า6ปีทั้งที่ไม่มีสิทธิ์พักอาศัยอาจจะเป็นการกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์เหมือนกรณีครั้งนั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดการจัดรายการทำอาหารชิมไปบ่นไปที่เป็นการกระทำขัดแย้งผลประโยชน์ซึ่งครั้งนั้นถือเป็นตุลาการพิวัตรผ่าทางตันการเมืองที่ไร้ทางออกของการเมืองคล้ายๆกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันจึงน่าสนใจว่าลุงตู่จะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของตุลาการพิวัตรเพื่อทดแทนการรัฐประหารเป็นทางออกให้สถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดอยู่ในเวลานี้ก็เป็นได้และอาจกลายเป็นทางลงของพลเอกประยุทธ์ที่ยังพอมีความสง่างามอยู่บ้างนั่นเอง